ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายนวันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดมีการรายงานข่าวเลยครับว่าทางด้านฮงซงอุคครับได้โพสต์อันบรากรีนพยองเลยครับหลังใกล้หมดสัญญายืมตัวในสิ้นเดือนนี้แหละครับโดยสำหรับทางด้านฮง ซงอุคนั้นครับประกาศหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรครับที่มีดีกรีเป็นถึงอดีตดาวเตะทีมชาติเกาหลีใต้ ยู สิบเจ็ด ปีครับจากสโมสรเจจูยูไนเต็ดทีมในลีกของเกาหลีใต้ได้ย้ายร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ดครับในช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ในรูปแบบสัญญายืมตัวพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดนั่นเองแหละครับแต่โดยล่าสุดครับหลังจากทางด้านกิเลนพยองครับได้ลงเล่นเกมสุดท้ายในลีกแรกของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับ สองพันยี่สิบสอง ครับทางด้านฮง ซงอุคที่ได้ลงเล่นในศึกไทยลีกมาแล้วสามนัดและกำลังที่จะหมดสัญญากับทีมในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ครับก็เตรียมเลยครับที่จะบอกลาการค้าแข่งในประเทศไทยเพื่อที่จะกลับสู่ต้นสังกัดเดิมหลังจากเจ้าตัวครับได้ออกมาโพสต์อำลาผ่าน ไอ จี ส่วนตัวเลยครับ และโดยข้อความที่ทางด้านฮง ซงอุคนั้นครับได้ออกมาโพสต์เลยครับว่าสำหรับผมแล้วครับผมเจอกับช่วงเวลาที่ยากในระยะเวลา ห้า เดือนที่ผ่านมาแต่มันทำให้ผมครับได้รับประสบการณ์ที่ดีผมต้องขอขอบคุณแฟนบอลเมืองทองเลยครับที่ได้มอบความรักให้กับผมเป็นอย่างมากตลอดเวลาสั้นๆที่นี่และต้องขอขอบคุณเลยครับที่ช่วยผมปรับตัวเข้ากับทีมซึ่งถ้ามีโอกาสครับไว้เจอกันใหม่ลาก่อนประเทศไทยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับถือว่าเดือดจัดเลยครับเมื่อล่าสุดครับทางด้านประธานสโมสรของทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟซี ครับออกมาลั่นเลยครับว่าจะยกเลิกสัญญาให้หมดหลังทางด้านต่อพิฆาตไร้ชัยหกนัดติดต่อกันเลยครับ โดยหลังจากที่ทางด้านคุณยุทธชัยครับบอร์ดบริหารของสโมสร พี ที ประจวบ เอฟซี ครับได้ออกมาโพสต์วิจารณ์ลูกทีมเลยครับหลังเสมอกับทางด้านลำปาง เอฟซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับนัดที่ สิบห้า เมื่อวันที่ผ่านมาพร้อมกับออกมาขู่เลยครับหากเล่นได้แค่นี้จะยกเลิกสัญญาให้หมดเลยครับโดยผลจากเกมดังกล่าวครับทำให้สถานการณ์ในลีกล่าสุดครับของทัพต่อพิฆาตแข่งไป สิบห้า นัดชนะ สาม เสมอไป สี่ แพ้ไป แปด มี สิบสาม คะแนนหลังอันดับที่ สิบสอง ของตารางโดยห่างจากทางด้านจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดครับที่อันดับ สิบสี่ ในโซนตกชั้นเพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้นแหละครับและในส่วนของผลงานในลีกนั้นครับหกเกมหลังสุดครับของทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟซี ครับไม่ชนะใครครับเสมอไป สาม แพ้ไป สาม ทำให้ทางด้านบิ๊กหนุ่มครับหรือคุณยุทธชัยผู้บริหารสโมสรต่อพิฆาตก็ได้ออกมาโพสต์คอมเมนต์ในเพจของสโมสรหลังเกมที่เปิดลังเสมอกับลำปาง เอฟซี หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับว่าทางนี้ครับพวกมึงเล่นได้แค่นี้กูโคตรสงสารกองเชียร์ดูแต่บอลโลกกันไม่ได้ทุ่มเทให้สโมสรเลยเล่นได้แค่นี้จะยกเลิกสัญญาให้หมดเลยครับโดยหลังจากนั้นครับก็มีแฟนบอลครับเข้าไปให้กำลังใจและคอมเมนต์เป็นจำนวนมากในเพจหลักของสโมสรนั่นเองนะครับ และในส่วนโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟ ซี ครับก็จะออกไปเยือนลำพูนวอริเออร์ในศึกช้าง เอฟ เอ ครับ สองพันยี่สิบสอง รอบ สามสิบสอง ทีมในวันพฤหัสบดีวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ครับคิกออฟเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงณสนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟซีครับเตรียมที่จะได้ตัวทางด้านเนลสันโบนีญ่าเข้ามาร่วมทีมเลยครับและจะมาแทนที่ของทางด้านโจนาธานเนสที่ล่าสุดครับท่านไม่มีชื่อในช่วงหลังที่ผ่านมาเลยครับโดยทางฝั่งทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟซีนั้นครับก็เตรียมที่จะดึงตัวทางด้านเนลสันโบนีญ่าเข้ามาร่วมทีมเลยครับในการช่วยทีมหนีตายจากเลกที่สองของศึกไทยลีกนั่นเองเลยครับและสำหรับทางด้านเนลสันโบนีญ่านั้นครับก็เพิ่งลาไทยลีกครับหลังกลับไปอยู่กับทางด้านเอลซันกัวดอร์ในลีกครับในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลล่าสุดและล่าสุดครับก็ได้มีข้อเสนอครับเพื่อที่จะกลับให้เขามาค้าแข้งในไทยลีกต่อไปในช่วงเลกที่สองนั้นแหละครับโดยเจ้าตัวครับก็จะเข้ามาแทนที่ในโควต้าของทางด้านโจนาธานเกตครับที่ไม่มีชื่อลงสนามในช่วงหลังกับทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟซีและทีมครับก็ยังอยู่ในโซนที่ไม่ปลอดภัยอีกด้วยแหละครับและสำหรับทางด้านเนลสันโบนีญ่านั้นครับก็มีประสบการณ์กับทางด้านสุโขทัย เอฟซีอย่างโด่งดังเลยครับและทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดและล่าสุดก็คือสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ในศึกไทยลีกนั่นเองครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านมาโน่ โพลกิ้งกันหน่อยครับกุนซือของทางด้านช้างศึกได้ออกมากล่าวถึงทางด้านลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยเลยครับหอกจอมเก่าอดีตทัพช้างศึกของสโมสรโปลิศเอฟซีที่จบภารกิจนัดสุดท้ายในอาชีพการค้าแข้งของตัวเองเมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับโดยกุนซือชาวเยอรมันบราซิลครับวัย สี่สิบหก ปีครับก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวเลยครับถึงลีซอร์ที่เป็นฮีโร่ครับซัดประตูชัยช่วยทัพมังกรรุ่งเงินครับเปิดลังเฉือนชนะสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้สี่ไปถึงหนึ่งประตูต่อศูนย์ในลูกจุดโทษนาทีที่ สี่สิบสองช่วยทีมครับเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง คะแนนจาก สิบห้า นัดขึ้นมารั้งอันดับที่แปดของตารางหลังจบเลกแรกเลยครับ และโดยล่าสุดเลยครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับก็ได้ออกมาพูดถึงทางด้านเจ้าธีรเทพวิโนไทยเลยครับวันนี้ครับตำนานที่ยิ่งใหญ่ได้บอกลาเขาสมควรครับที่จะได้รับเกียรติจากทุกๆคนเขามีความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเตะรุ่นใหม่เขาเป็นผู้นำที่ดีผมรู้สึกได้ครับถึงการต้อนรับที่ดีจากเขาเมื่อผมทำงานที่นี่เมื่อสิบปีก่อนขอขอบคุณสำหรับทุกอย่างธีรเทพวิโนไทยแฟนบอลไทยจะคิดถึงคุณและพบกันนะและนี่แหละครับก็คือมาโน่ โพลกิ้งครับที่ได้กล่าวถึงอดีตลูกทีมครับสมัยที่เคยร่วมงานกันที่สโมสรแบงคอกยูไนเต็ดในระหว่างปี สองพันสิบหก จนถึงฤดูกาล สองพันสิบเก้า เท่านั้นเองนะครับและสำหรับเส้นทางอาชีพลูกหนังของทางด้านธีรเทพวิโนไทยนั้นครับทุกคนน่าจะรู้กันดีครับก็เคยผ่านการค้าแข่งมาแล้วทั้ง บี อี ซี เทโรศาสนาทางด้านคริสซี่เดริกของเบลเยียมเมืองทองยูไนเต็ดบางกอกกล๊าส เอฟซี เพื่อนตำรวจและก็ทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดชลบุรี เอฟซี โปลิศเทโร เอฟซี เป็นทีมสุดท้ายโดยยิงประตูในศึกไทยลีกครับไปทั้งหมด เก้าสิบหก ประตูตลอดอาชีพการค้าแข่งเลยครับส่วนในนามทีมชาตินั้นครับก็เคยติดทัพช้างศึกครับตั้งแต่ ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม และชุดใหญ่ครับตั้งแต่ปี สองพันห้า จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด ลงเล่นไปทั้งสิ้น ห้าสิบสาม นัดยิงไปถึง สิบหก ประตูด้วยกันเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ